สวัสดีครับร้าน Maxcom 2นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผมจะเป็นผล test การ์ดจอของทาง Gigabyte นะครับจะเป็น GeForce 750 Ti นะครับตัวนี้ สองพัดลมนะครับจะเป็น WindForce นะครับพัดลม เนี่ยพัดลมไม่คลอนไม่โยกนะครับ มาดูที่ขาของการ์ดจอนะครับผมนี่นะครับไม่มีบิดเบี้ยวนะครับมีพอร์ต HDMI 2 พอร์ต HDMI 2 พอร์ตนะผมเสียบเป็น HDMI เข้าหน้าจออยู่นะครับตอนนี้ เพจหลังนะครับ SN สินค้าตัวนี้จะเป็น 160941019366 นะครับนี่นะครับผม นี่นะครับ750 Ti นะครับ OC นะครับ2 GB นะครับ การ์ดจอตัวนี้ต้องการไฟเลี้ยงนะครับ6 pin นะครับผม นะครับ ใช้เป็นบอร์ดลอยนะครับผมมาดูที่ส่วนของหน้าจอกันนะครับผม เปิดติดปกตินะครับค้นหาด้วย GPU Z นะครับ นะครับเป็น NVIDIA GeForce GTX 750 Ti Memory Size 2 GB นะครับ Memory Size GDDR5 นะครับ เดี๋ยวจะ test ด้วยระบบ Full Mark นะครับผม มาดู performance ของการ์ดจอกันนะครับ รอ detect สักครู่นะครับ Detect แล้วนะครับ frame rate ที่ได้ในความละเอียด HD นะครับนี่นะครับ อยู่ที่ 75 frame rate นะครับสูงสุดคือ 76 นะครับ การ์ดจอทำงาน 99% นะครับ ดูที่ความร้อนนะครับความร้อนตอนนี้แตะอยู่ที่ 50-51 องศานะครับ ใน FurMark ก็อาจจะไม่ตรงนะอาจจะบวกลบ5บวกลบ7นะครับในความร้อน ภาพไหลลื่นไม่มีอาการหน่วงอาการกระตุกนะครับ มาดูส่วนของพัดลมนะครับนี่นะครับยังหมุนปกตินะครับผม ตอนนี้จะ full load แล้วครับเดี๋ยวมาดูผล test ใน full load กันนะครับ detect เสร็จแล้วดูผล test นะครับ ผล test ที่ได้ในความละเอียด HD นะครับ จะอยู่ที่ 44 frame rate นะครับผม ความร้อนอยู่ที่ 61 องศานะครับ ผ่านนะครับ